เอาสิพามาเบิ่งไฟไหม้กระถางครับ ไฟไหม้กระถางบอนไซเนี่ยครับสาเหตุเบิ่งเอาว่าไหม้แบบใดครับพูนนะครับ เบิ่งห้อยไหม้ครับไหม้ไปซีกหนึ่งเลยครับเนี่ยเกือบไหม้หัวหมาโอ้ย จุดเทียนแต่ว่ามาตั้งไว้ขอบกระถาง แล้วไฟไหม้เทียนเบิดแล้วไหม้ขอบกระถางลงไปน้ำครับ จนเหียนเบิดโอ้ย ดีเนาะนะเบิ่งใบใบมะพร้าวของผมก็กำลังงามแต่ว่าก็ถือไฟไหม้ไว้น้ำครับ อันนี้ผมก็ลืมเบิ่งนี่ครับตั้งแต่ออกวันออกพรรษาหลายเป็นอาทิตย์แล้วครับ ปรากฏว่ามาเบิ่งอีกที่อ่าวห้อยไฟไหม้ครับเกือบไหม้หัวหมานอนหลับอยู่ดีๆก็ไฟไหม้อ้าวห้อยว่านะสาเหตุเกิดจากจุดเทียนเรามาตั้งไว้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นกำแพงวัดครับ แล้วก็มีถาดหรือว่าอัฐิของกระดูกเนี่ยต่างๆมาตั้งไว้ตรงนี้ครับพอดีญาติพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็มาจุดเทียนใต้ถาดแล้วก็มาจุดว่างไว้ขอบกระถางนี่ครับนี่ไหนมันใหม่ครับ <laughs> เอาอันนี้ก็มาให้เบิ่งกันครับอยู่ซื่อๆกับไฟไหม้กระถาง